แผนที่ดียังไม่พอนะครับ ถ้ายังสื่อสารไม่เป็น แผนนั้นก็จะล้มเหลว ความสำเร็จของการเปลี่ยนผ่านขึ้นอยู่กับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ วันนี้เราจะมาออกแบบ Key Message และก็เลือกช่องทางการสื่อสารให้เหมาะกับพฤติกรรมของพนักงาน เพื่อเปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็นความร่วมมือ จาก Roadmap การสื่อสารที่ผมใช้จริงในการบรีฟผู้บริหารระดับสูงมาฝากกันครับ
สวัสดีครับ การเปลี่ยนแปลงในองค์กรเนี่ยถือเป็นความท้าทายอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับผู้นำแต่รู้ไหมครับว่ากุญแจสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป มันไม่ใช่เรื่องของกลยุทธ์ที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่เป็นการสื่อสารครับ ใช่แล้วครับ การสื่อสารนี่แหละ ในตอนนี้เราจะมาถอดรหัส Roadmap การสื่อสารเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงให้สำเร็จ ตามแนวคิดของผู้เชี่ยวชาญกันครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้กันเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมแผนการเปลี่ยนแปลงที่แบบ โอ้โห วางมาอย่างดีเลิศ กลยุทธ์เป๊ะทุกอย่าง สุดท้ายถึงไปไม่รอด หรือว่าเจอแรงต้านซะจนต้องพับโปรเจกต์เก็บไป คือปัญหานี้เนี่ยนะครับ หลายองค์กรเจอมากับตัวเลย และคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวแผนงานอย่างเดียว แต่อยู่ที่ว่าเราสื่อสารแผนนั้นออกไปอย่างไงต่างหากครับ และคำตอบที่ว่านี้ก็มาจากท่านนี้เลยครับ อาจารย์ Manuskawin Changprayoon ท่านเป็นทั้งนักกลยุทธ์และผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสาร ที่ให้คำตอบไว้อย่างคมคายและตรงจุดมากๆเลยว่า ความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงในองค์กรเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์อย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพด้วย นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกัน ประเด็นแรกเลยนะครับ ในแนวทางของอาจารย์มนัสวินก็คือการสร้างแก่นกลางของการสื่อสาร หรือที่เรียกว่า Key Message ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเสาหลัก เป็นรากฐานที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ แล้ว Key Message เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือแก่นความคิดไอเดียหลักแค่หนึ่งเดียว ที่เราอยากให้คนฟังเนี่ยเข้าใจจำได้แล้วก็ลงมือทำตาม มันคือการตอบคำถามสำคัญ 2 ข้อให้เคลียร์ที่สุด นั่นก็คือเรากำลังจะเปลี่ยนอะไร และทำไมเราถึงต้องเปลี่ยน อย่างตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยแทนที่จะบอกทื่อๆว่าเราจะใช้ระบบใหม่ Key Message ที่ดีกว่าอาจจะเป็นเราจะนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ เพื่อให้ทุกคนทำงานง่ายขึ้น แล้วก็มีเวลาไปโฟกัสกับงานที่สร้างสรรค์ได้มากขึ้น เห็นภาพแล้วไหมครับว่ามันให้ทั้งอะไรและทำไมที่ทรงพลังกว่ากันเยอะเลย และจะสร้าง Key Message ที่มันทรงพลังแบบนี้ได้ยังไง อาจารย์มนัสกวินก็แนะนำ3ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ 1. คือต้องกำหนดไอเดียหลักให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลง 2. ทำให้มันสั้นกระชับชัดเจน และก็ต้องปรับใช้ได้กับคนหลาย ๆ กลุ่มด้วย และ 3 ข้อที่สำคัญมาก คือต้องสื่อสารมันออกไปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อลดความสับสน และก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมของเรานั่นเองครับ โอเคครับ พอเรามีแก่นสารที่คมกริบแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้สารนั้นมันมีชีวิต ให้มันเข้าไปอยู่ในใจของพนักงานได้ล่ะคำตอบก็คือต้องใช้ storytelling หรือการเล่าเรื่องเข้ามาช่วยครับ คือเรื่องเล่าเนี่ยนะครับมันมีพลังในการทำให้การเปลี่ยนแปลงที่อาจจะดูน่ากลัว หรือดูเป็นเรื่องไกลตัว กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้เข้าใจง่ายขึ้น มันช่วยอธิบายว่าทำไมเราถึงต้องเดินไปข้างหน้า แล้วก็ช่วยวาดภาพอนาคตที่มันดีกว่าให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน ซึ่งนี่คือเครื่องมือสร้างความเข้าใจร่วมที่ทรงพลังมากๆ ตามแนวทางที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้ครับ และจุดที่น่าสนใจมากๆ ในมุมมองของอาจารย์มนัสกวินก็คือ เราไม่ได้เลือกระหว่างข้อมูลกับเรื่องเล่านะครับ แต่เราต้องใช้ทั้งสองอย่างนี้ผสมกัน ข้อมูลตัวเลขข้อเท็จจริงพวกนี้จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือทำให้คนรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันมีเหตุผลรองรับ ในขณะที่เรื่องเล่าจะเข้ามาสร้างแรงจูงใจสร้างความผูกพันทางอารมณ์ พอสองอย่างนี้มารวมกันปุ๊บ สารของเราก็จะมีทั้งสมองและหัวใจเลยครับ มาถึงองค์ประกอบที่ 3 ซึ่งเป็นส่วนปฏิบัติการที่สำคัญมากๆ เมื่อเรามีสารที่ดีแล้ว เราก็ต้องเลือกช่องทางที่ใช่ด้วย เพื่อให้สารนั้นไปถึงผู้รับอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประเด็นสำคัญที่อาจารย์มนัสกวินเน้นย้ำเลยก็คือ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวครับ ไม่มีช่องทางไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน การสื่อสารที่จะ work จริงๆเนี่ยจำเป็นต้องปรับช่องทางให้เข้ากับผู้ฟังแต่ละกลุ่ม เพราะอะไรครับ เพราะแต่ละทีม แต่ละแผนกเขาก็มีพฤติกรรมการรับสื่อที่แตกต่างกันออกไปจริงไหมครับ ช่องทางต่างๆ ก็มีให้เลือกใช้เยอะแยะเลยครับ ตั้งแต่รูปแบบคลาสสิกอย่างอีเมล การประชุมทีม ไปจนถึงเครื่องมือสมัยใหม่อย่างวิดีโอสั้นๆ หรือพวกแพลตฟอร์มโซเชียลภายในองค์กร การเลือกใช้ให้มันพอดี ให้มันเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายและเนื้อหาของสารนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยลดแรงต้าน และก็อาจจะเปลี่ยนคนที่ไม่เห็นด้วย ให้กลายมาเป็นผู้สนับสนุนเราได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นองค์ประกอบทั้ง 3 ส่วนกันไปแล้ว ทั้ง Key Message Storytelling และการเลือกช่องทาง ทีนี้เราจะนำทั้งหมดมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน ให้เห็นเป็นภาพ Roadmap หรือแผนที่นำทางสู่ความสำเร็จกันครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ Roadmap การสื่อสารเพื่อการเปลี่ยนแปลงตามแนวทางของอาจารย์ Manuskawin Changprayoon ครับ เริ่มต้นจากการสร้าง Key Message ที่ชัดเจน จากนั้นก็นำมาถักทอเป็นเรื่องเล่าที่น่าติดตาม แล้วก็เลือกช่องทางที่เหมาะสมที่สุดในการส่งสารนั้นออกไป ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายที่เราต้องการ นั่นก็คือการสร้างความร่วมมือและลดแรงต้านให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่จะช่วยให้เราได้นำความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้กันนะครับว่า การสื่อสารในองค์กรของเราตอนนี้ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงแล้วหรือยัง